ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูรถ Honda นะครับเป็น ฮอนด้าแจ๊ส นะครับลูกค้ามีปัญหาเรื่องรอบเครื่องนะครับก็ มีปัญหาหลายจุดนะครับแล้วก็อีกอย่างลูกค้าเขาก็ทำเองด้วยครับปรากฏว่ารอบเพี้ยนนะครับ รอบบางทีก็กระพือครับบางทีก็ขึ้น บางทีก็ขึ้น 1,000 1,200 บ้างเงี้ย เร่งก็ไม่ขึ้นเวลาเปิดแอร์นะครับพอเปิดแอร์พัดลมทำงานขึ้นไปเกือบ 2,000 นะครับเนี่ย คือแล้วก็ค่อยลงมาอย่างนี้ครับกระตุกนะครับเนี้ย พอเปิดแอร์นะครับเปิดแอร์ขึ้น นี่ครับกระตุกครับแล้วก็ตก เดี๋ยวเราปิดแอร์ดูครับ ปิดแอร์นิ่งอยู่ครับแต่ รอบเครื่องก็มีสวิงบ้างเดี๋ยวเรามา ปรับจูนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปปรับจูนเครื่องยนต์ให้ลูกค้า ครับผมตอนนี้เราก็อยู่หน้าเครื่องรถยนต์แล้วครับเป็น ฮอนด้าแจ๊ส นะครับตัวนี้ Jazz ก็ลูกค้าไปทำเองนะครับก็มีปรับเซ็นเซอร์ตัวนี้มีรอยปรับนะครับเนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์ตรงปีกผีเสื้อนี่มี2ตัวนะครับ ลูกค้าไปปรับ ตีนยันอะไรนะ น็อตยันปีก ลิ้นปีกผีเสื้อด้วยครับตัวสายสลิงนี่ก็ไปปรับมาใหม่ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็มีรอยปรับนะครับปรับห่างกันโอ้โหหลายมิลเหมือนกันนะเนี่ย รอยเขี้ยวหักเลยรอยปรับก็คือ ตัวนี้ถ้าใครปรับไม่ดีอาจจะทำให้เกียร์เหมือนพังนะครับเข้าเกียร์ไม่ได้ ตอนนี้รอบก็นิ่งแล้วครับเปิดแอร์ไม่กระชากแล้วเมื่อกี้เปิดแอร์มันกระชากสวิงครับอาจจะขึ้นสูงถึง 2,000 ตอนนี้เราปรับจูนให้ใหม่แล้ว เดิมๆโรงงานครับตอนนี้ก็นิ่งแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันเลยครับ ลองเล่นดูครับลองเปิดแอร์ดู ให้ลูกค้า test ดู เปิดไฟหน้าด้วยจะได้เห็น เปิดไฟ เป็นไงพอใจไหม มาต่อก่อนหน้านี้เปิดแอร์นี่มันจะขึ้นไปประมาณเลข2ใช่ไหมเกือบเลข2เลย
1,500 1,800 ประมาณ
1,500 1,800แล้วก็ไม่เขาเรียกกระพือ ตอนนี้แอร์ตัดต่อก็นิ่งครับลูกค้าอยากได้แบบนิ่งๆคือไม่เกิน 1,500ไม่เกิน 1,000เนี่ยตอนนี้รอบเดี๋ยวผมขอไปนั่งท้ายฝั่งนู้นก่อนนะ เอ้า
น่าจะโอเคแล้ว
โอเคไหม
ตัดก็โอเค
เดี๋ยวดูให้ ตอนนี้ตัดต่อรอบอยู่ที่ประมาณ 1,000
1,100ก็โอเคแล้วเหลือ1,100ฮะ
เดี๋ยวรอมันตัดต่อนะ ตอนนี้แอร์ทำงานอยู่นะครับ
ครับทำงานอยู่
จูมให้ดู ชอบใช่ไหมประมาณนี้นะ
ประมาณนี้แหละครับ
เดิมๆโรงงานหน่อยเพราะเมื่อกี้ตอนลูกค้ามาหาผมเกือบเลข2นะ เวลาแอร์พุ่งไปเลข2ตกลงมาประมาณ900
นี่โอเคแล้วตัดแล้วโอเค
คือ นี่คือรอบนิ่งแล้วครับก่อนหน้านี้ไม่นิ่งเลยลูกค้าตกใจทำไมรอบมันสูงจัง นี่เสียงแอร์ตัดนะครับนี่โอเคนะ
นี่แอร์ต่อแล้วโอเคครับ
เอาง่ายคือเข็มไม่สวิงเยอะ
นะ
เพราะก่อนหน้านี้เข้ามาเปิดแอร์ในหูเกือบเลข2เลย <laughs> ทำให้เชื้อเพลิงพังนะเชื้อเพลิงเปลือง
ครับ
ก็เป็นไงบ้าง ลองเข้าเกียร์ดูต้องเข้าเกียร์ดู test เกียร์ด้วยนะครับ ถ้าเกียร์หอนเกียร์ดังนี่ปรับจูนไม่ได้นะครับตัวนี้ได้อยู่ต้องไปวิ่งจริง ใส่เกียร์ R ดูโอเคผ่าน จะลองวิ่งสักรอบไหม
ไม่ต้อง
แค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้ว โอเค
โอเค ลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย
ลาดกระบังครับ
โอเคก็ดูจาก YouTube ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็
ลาดกระบัง
โอเคเป็นไงบ้างก็ใครมีปัญหาเรื่องรอบเครื่องรอบเกียร์ ก็มาปรับจูนได้เนาะ
ฮอนด้าแจ๊สปี05
ก็ก่อนหน้านี้ไปทำเองเป็นไงบ้างเพี้ยนหมดเลยนะ <laughs> ตอนนี้ผมเซตค่าโรงงานให้นะครับต้องเซตค่า
แย่
ถอดแบตแล้วก็เซตจูนใหม่ปรับจูนปีกผีเสื้อแล้วก็รอบเซ็นเซอร์นะครับ ก็ย้ำหน่อยนะครับถ้าใครไม่ชำนาญถ้าไปปรับเองก็หรือไปให้ช่างที่แบบโดนหลอกเขาไปปรับเซ็นเซอร์ก็หลอกให้เป็นเกียร์พังได้นะครับเพราะว่าถ้าปรับไม่ดีเข้าเกียร์มันจะหอนนะครับมันจะแก๊กแก๊กแก๊ก
เข้าเกียร์จะสั่น
ช่างเขาบอกว่าเกียร์เสียนี่ก็เราสามารถเสียเงินนะครับไม่ใช่เสียน้อยๆนะเสียหลักหมื่นนะ
ใช่
โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับเดี๋ยวผมจะขอประกอบเครื่องยนต์ให้ลูกค้าละ ขอบคุณครับ